เพราะโดยความรู้สึกของผมที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว ยิ่งทำให้เห็นว่า จิตใจของพี่น้องพันธมิตร เป็นจิตใจที่สูงส่งดีงามครอบครัวนี้เสียสละทรัพย์สินเงินทองส่วนตัวและเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้กับพี่น้องประชาชนเขาหวังอะไรล่ะเขาหวังให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเขาหวังว่าประชาชนจะไม่ถูกข่มเหงรังแกอีกต่อไปเขาหวังว่าบ้านเมืองจะไม่มีนักการเมืองเลวๆมาปล้นบ้านกินเมืองเขาหวังว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องอยู่คู่บ้านคู่เมืองเขาคิดด้วยตัวของเขาเองเสียสละด้วยตัวของเขาเองเขาไม่ได้มาทำการเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองเลยแม้แต่น้อยนี่คือจิตใจอันสูงส่งดีงามของคนพันธมิตรผมจึงหวังว่าสื่อมวลชนก็ดีประชาชนที่ยังไม่เข้าใจหรือตำรวจทหารที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจขอให้ท่านมาดูมาศึกษาด้วยตัวของตัวท่านเองเถอะ อย่าปล่อยให้อวิชชาหรือความไม่ถูกต้องปิดบังสายตาของท่าน และไปตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองไปร่วมกับกลุ่มอันธพาลการเมืองมาทำร้ายประชาชนต่อไปอีกเลย จงหยุดการกระทำที่ไม่ถูกต้องนั้นเสียและให้ความรักความเข้าใจกับประชาชนพันธมิตรร่วมมือกันสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับบ้านเมืองเถอะครับล้างบาปในสิ่งที่ท่านทำมาเพียงเท่านั้นท่านถึงจะมีโอกาสกับเนื้อกับตัวเป็นคดีประชาชนจึงจะมีโอกาสให้อภัยท่านได้มิฉะนั้นแล้วเมื่อบ้านเปลี่ยนแปลงไปบรรดาผู้คนเหล่านั้นจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักอย่างสาสมอย่างแน่นอนครับ
ครับ พี่น้องครับ ศพของสารวัตรจ๊าบอยู่ที่ศาลาสิบวัดโสมนัสวรวิหารนะครับ เนื่องจากว่ารีดนั้นนี่คือ มันไม่มีที่วางแล้ว ทางเจ้าภาพเขาก็เลยแปล รีดให้เป็นจานดาวเทียม เอส ที วี พี่น้องที่อยากจะทำบุญก็ไป บริจาคเป็นจานได้ใช่ไหมคุณน้อยยังไงฮะคุณน้อย
ค่ะ ก็ขอแปลเปลี่ยนจากหลีดมาเป็นจานนะคะ เพื่อที่จะไปแจกจ่ายตาม บ้านนอกตามชนบทแถวบุรีรัมย์หรือจังหวัดอื่นๆ เพื่อให้ได้ดู เอ เอส ที วี เพราะไม่ว่าใครที่ได้ดู เอ เอส ที วี แล้วอ่ะเขาคิดได้เหมือนเราทุกคนค่ะ เพราะเขาเป็นคนเหมือนเรา แต่เขาไม่มีโอกาส เขาไม่ได้โง่ เขาโง่เพราะเขาไม่รู้ แต่ถ้าเขารู้แล้วเขาเป็นพันธมิตรหมดค่ะ เขารักในหลวง
ครับ
อยากอยากจะพูดคำที่สารวัตรจ๊าบได้สั่งครั้งสุดท้ายให้ดิฉันทำงานให้ ก็คือ ขอพูดอีกนิดนึงนะคะพี่เช้าวันที่เจ็ดเขาเรียงลำดับมาค่อยๆคิดค่อยๆพูดไป
คืออะไรฮะ
เช้าวันที่เจ็ดประมาณสิบโมงเช้าสารวัตรจ๊าบโทรหาน้อยที่บ้าน บอกว่าแม่ พี่น้องเราแขนขาขาขาดระเนระนาดขนาดนี้บุรีรัมย์จะใจดำเกินไปไหมที่จะไม่ประกาศจัดรถบัสเอาคนมาสนับสนุนที่กรุงเทพ พ่อได้ประสานกับเฮียตีแล้วใครมีเงินให้ออกมาสำรองก่อนเสร็จงานแล้วเราค่อยไปแบ่งค่าใช้จ่ายกัน ดิฉันก็เลยบอกว่าได้ก็เลยโทรมาที่เวทีใหญ่ให้ประกาศบอกรถจอดหน้าบ้านสารวัตรจ๊าบเต็มออกเต็มออก นี่คือการสั่งงานของสารวัตรจ๊าบกับพันธมิตรบุรีรัมย์ครั้งสุดท้ายที่ให้ทำค่ะ
ไปที่พี่ติ๊กคุณมาลีรัตน์ครับ เมื่อวานสมชายวงศ์ชินวัตร ออกทีวีแล้วประกาศ ตั้งกรรมการขึ้นมาสองชุด ในกรณีเจ็ดตุลาธมิฬนี่แหละ ชุดแรก อดีตรองประธานศาลฎีกา ปรีชาพานิชพงศ์ เป็นประธานสอบสวนข้อเท็จจริง ชุดที่สองเป็นกรรมการเยียวยาช่วยเหลือ นะครับผมจำชื่อประธานชุดที่สองไม่ได้ แต่เอาเป็นว่า อดีตสวสกลนคร มองการตั้งกรรมการสองชุดยังไงฮะ ยอมรับไม่ยอมรับ
คือคุณจะตั้งอะไรมาตอนนี้เนี่ยไม่มีความหมายนะคะพี่น้องหนึ่งก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการชุดแรกคุณตั้งกรรมการมาเนี่ยแต่ก่อนตั้งกรรมการเนี่ย ใครไปสั่งให้ทำลายหลักฐานทั้งหมด ล้างขัด ไม่ได้ธรรมดานะไม่ใช่แค่สาดน้ำเข้าไปเฉยๆนะคะแต่เป็นการล้างแล้วขัดถู ทาสีทับ นะบางอันที่มันมันล้างขัดถูแล้วไม่ออกทาสีทับกลบเอาไว้ในทุกจุดที่เกิดเหตุ แล้ว หยาบๆเลยนะ กูจะหาหลักฐานได้ไงวะเนี่ยว่ามึงทำผิดอ่ะ หลักฐานวันนี้คือประจักษ์พยานจากพี่น้องเรา วันนี้ออกในรูปไหน ออกในรูปว่าแก๊สน้ำตาที่ใช้ เป็นแก๊สน้ำตาที่ไม่มีคุณภาพ ก็เลยทำให้ ระเบิดขาขาดแขนขาด ถึงตายได้ กลายเป็นโทษแก๊สน้ำตาเนี่ยพี่น้อง ผลมันก็จะออกมาว่า ตำรวจหรือผู้สั่งการ กระทำการโดยชอบเพราะสั่งให้ใช้แค่แก๊สน้ำตา แต่บังเอิญแก๊สน้ำตาน่ะมันดันมีความผิดอ่ะพี่น้อง ลองดูก็แล้วกันนะคะ ชุดแรก คือชุดนี้ที่ดิฉันไม่ให้ความเชื่อถือใดๆเลยแม้จะมีบางคนที่ดิฉันเคารพนับถืออยู่ในกรรมการชุดแรกก็ตามแต่วันนี้ เมื่อคุณรับตำแหน่งกรรมการชุดนั้นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะอยากมาเสาะหาความจริงแล้วจะเป็นผู้เปิดโปงจากข้างใน เชื่อเถอะค่ะ ว่าถูกเขาเอาชื่อไปเพื่อเป็นหลักประกัน ตรายางที่เขาเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันที่สอง ดิฉันเนี่ย ก็เหมือนกับที่หลายๆคนพูดนะคะวันนี้เป็นวันตำรวจ เราได้ฟังเรื่องตำรวจดีๆไปแล้วหนึ่งคนตำรวจดีๆคงไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วหรือว่าตายแล้วถึงจะเป็นตำรวจดีๆได้ ตำรวจดีๆที่ยังมีอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีค่ะคุณสำราญดิฉันเชื่อเช่นนั้น
ครับ ครับ
แต่ ยังไม่มีความกล้านะคะที่จะออกมาประกาศตัวอย่างแจ่มชัด คนที่ยังรับราชการอยู่ ดิฉันเป็นลูกตำรวจนะคะ นิ้นบอกเลยว่า ยังโชคดีของพวกเรานะ ที่มันไม่กล่าวหาเราว่า มือที่สามมาทำแต่โชคร้ายก็คืออยากจะทบทวนคำพูดของพลตำรวจตรีสุรพลทวนทองซึ่งคุณประพันธ์เนี่ยเอามาพูดอยู่ทุกวันค่ะวันนี้เราจะมีงานพระราชทานเพลิงศพของน้องโบนะคะครอบครัวของน้องโบ ได้รับ และตัวน้องโบเองได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงนะคะสุรพลเนี่ยมันพูดอย่างนี้นะ สำหรับหญิงสาวที่เสียชีวิตนั้นทราบว่าซี่โครงหักทุกซี่ แขนฉีกขาด ลักษณะเหมือนหนีบอะไรสักอย่างที่ระเบิดได้ ต่อตรงนี้จะยิ่งหนักนะคะ ซึ่งไม่ใช่เครื่องมือที่ตำรวจใช้เพราะแผลเบิร์นมากกว่าแก๊สน้ำตาที่ใช้ค่ะพี่น้อง